มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนจับตาสำหรับกรณีของวัดพระบาทน้ำพุ ก่อนหน้านี้คุณหมอมนูญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคติดเชื้อออกมาแชร์บทความ เมื่อปี สองพันสิบสี่ เกี่ยวกับประเด็นของโรคเอดส์ โดยเผยถึงเรื่องราวของพยาบาลอาสาสมัครคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวต่างชาติ มาช่วยดูแลผู้ป่วยที่วัดพระบาทน้ำพุ แต่เธอกลับถูกขู่ฆ่าเมื่อผู้ป่วยมีอาการดีขึ้น และยาต้านเชื้อที่ถูกขโมยทำให้เธออยู่ต่อไปไม่ไหว และต้องบินกลับประเทศไป ล่าสุดนะคะ ทีมข่าวช่องแปดสัมภาษณ์ พยาบาลอาสาคนดังกล่าวแล้ว เธอมีชื่อว่าลิซ่าเลสลี่ โดยเธอได้ให้สัมภาษณ์ว่าในช่วงแรกๆจะมีอาสาสมัครคนหนึ่ง จะพาผู้ป่วยขับรถพาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลของบ้านผู้ป่วยเอง ในตอนนั้นจะต้องรับยาที่บ้านเกิดผู้ป่วยเท่านั้น แต่ตอนหลังมาได้ยกเลิกกฎนี้และสามารถรับยาที่โรงพยาบาลได้เลย ตอนแรกเราขออนุญาตวัดขอแบบเป็นทางการ ซึ่งทางวัดเองก็ไม่ได้ปฏิเสธ แต่ก็ไม่ได้โอเค เสร็จแล้วในตอนหลังวัดไม่ให้ใช้ประวัติของผู้ป่วย เราก็เลยสร้างประวัติของผู้ป่วยเอง โดยการสัมภาษณ์ผู้ป่วยเนื่องจากมีประวัติของผู้ป่วยเหล่านี้จำนวน ห้าสิบสาม คน ซึ่งก็ได้รับยาต้านไวรัส และตอนหลังทางวัดขอให้ส่งคืนประวัติผู้ป่วย และโครงการนี้ให้สิ้นสุดลงแล้ว ต่อมาผลเอ็กซเรย์ต่างๆ ได้หายไปจากออฟฟิศ เขาไม่เคยพูดตรงๆขนาดนั้นว่าห้ามไม่ให้ แต่อยู่ๆยาก็หายไป และเขาบอกว่าต่อไปนี้ไม่อนุญาตให้เอ็กซเรย์ผู้ป่วยแล้ว ถ้าไม่มีผลเอ็กซเรย์ทางโรงพยาบาลก็ไม่สามารถให้ยาต้านได้ และยาต้านนั้นก็ติดป้ายว่าไม่ให้อาสาสมัครที่เป็นต่างชาติ ทางวัดรู้สึกไม่สบายใจที่จะร่วมงานกับชาวต่างชาติ และทางวัดมีวิธีแตกต่างออกไป ตัวเขาเอง หมายถึงลิซ่า มีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำอยู่ก็เลยยังอยู่ที่วัดต่อ แต่การทำงานถูกจำกัดไม่มีประวัติผู้ป่วย ออฟฟิศถูกปิด และหัวหน้าพยาบาลก็บอกว่าให้ออกจากที่นี่เถอะไม่งั้นจะถูกฆ่า พออยู่มาตอนหลังยางรถมอเตอร์ไซค์ก็โดนกรีด เขาก็เลยรู้สึกไม่ปลอดภัยตัดสินใจลาออกและรู้สึกว่าวัดไม่ได้ภูมิใจที่มีผู้ป่วยที่มีอาการดีขึ้น ลิซ่าทิ้งท้ายว่าตลอดเวลา สิบสี่ เดือนที่ทำงานอยู่ที่วัด ไม่เคยเห็นหลวงพ่อเลย ทำให้ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ